Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับน็อตอัครนัทกลับมาแล้วครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเวลาเราไปงาน Exhibition ต่างๆเนี่ยเราไปถึงงานเราก็จะมีแบบงานที่เขาเซตเสร็จแล้วสวยงามอะไรต่างๆ นานามากมาย ซึ่งน็อตก็สงสัยครับว่าคนที่เขาจัดงานเนี่ยเขาต้องเป็นคนที่เก่งมากๆนะเพราะว่ากว่าจะเอาอันโน้นอันนี้มาประดิษฐ์ได้เนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากเลยทีเดียว วันนี้ครับแขกรับเชิญในรายการของเราเขาเป็นกูรูทางด้าน DIY ชื่อว่าพี่เต้าหู้ ตามแล้วมาพูดคุยกันดีกว่าว่ากว่าจะเซตงานแต่ละงานได้ขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยเขาต้องใช้เวลานานขนาดไหนรวมไปถึง คำว่ากูรู DIY เนี่ยเขาได้มาได้ยังไงตามนั้นมาฮะ นี่ไงบูธนี้เนี่ยแหละครับเห็นไหมฮะว่าก่อนที่จะมาเป็นงานงานหนึ่งหรือว่าบูธหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทีมงานเยอะแยะไปหมด แต่ก็ต้องมีคนที่สั่งการว่าอยากจะเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ อยากจะเอาตรงนั้นไปไว้ตรงนู้นนี่ข้างในครับพี่เต้าหู้รอเราอยู่ฮะ
อ๋อมันจะโค้งๆนี้ใช่ไหม อ๋อถ้าโค้งนี้ก็เป็น5อันแต่ถ้า
พี่เต้าหู้ <laughs> สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ออกมาก่อนไหมเพราะว่าอยู่ในนั้นเดี๋ยวจะเห็นหน้าเป็นแบบ นี่คือพี่เต้าหู้ที่ถือว่าเป็นกูรูทางด้าน DIY ซึ่งวันนี้เนี่ยมาเซตงานเป็นบูธเกี่ยวกับอะไรครับนี่
เป็นบูธชื่อว่า Eco Market ครับผมเกิดจากกลุ่มที่ผมแล้วก็หลายๆคนรวมตัวกันมีของท็อปพิพัฒน์ด้วยนะฮะของ
ครับผม ครับผม
Eco Shop ของเขาแล้วก็แบรนด์หลายๆตัวที่เป็นงาน Product ที่เกี่ยวกับงานดีไซน์ที่รักโลกที่ชื่อว่า
ฮะ
Eco Design ไทยๆชื่อกลุ่ม
อ๋อ เน้นไปเลยว่าเราแบบคนไทยอยากจะทำอะไรแบบไทยๆตอนนี้กำลังเซตงานตรงนี้อยู่เดี๋ยวให้พี่เต้าหู้
ใช่ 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 ครับ
เคลียร์งานตรงนี้ก่อน <laughs> นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันแบบยาวๆเพราะว่าอยากจะคุยวันนี้มีเรื่องอยากจะมารบกวนเยอะเดี๋ยวพี่เคลียร์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมไปรอตรงนู้นแล้วกัน
ได้เลยฮะ จ้ะ
ครับผม
เจอกันเจอกัน
ครับพี่
ต้นนี้นะฮะก็คือเป็นต้นยูคาที่มันเป็นต้นอ่อนนะฮะที่ยังไม่ได้โตมากนะฮะเราก็เลือกมาแต่กิ่งเล็กๆแล้วก็มาตากให้แห้งเป็นอะไรที่ง่ายๆเป็นอีโคแล้วก็เป็นไม้ที่ไม่ได้หายากแล้วก็ราคาไม่ได้แพงครับ สังเกตว่าเราใช้กล่องที่เป็นกล่องใส่ของเหลือใช้นี่แหละเอามาประกอบและเรียงกันแต่ว่าไม่ได้จบอยู่แค่นี้เรามีโลโก้ของงานนะฮะที่เป็น Eco Market ของเราก็จะมีเป็นกระดาษลังลูกฟูกที่พี่ๆเขาทำแล้วประกอบเอาไว้ เป็นการใช้วัสดุเหลือใช้ด้วยเป็นลังลูกฟูกที่เปล่าประโยชน์แล้วนะครับ
งานนี้มันเกี่ยวกับ Eco เป็นหลักจริงๆ Eco เนี่ยมันครอบคลุมถึงอะไรบ้างพี่เพราะว่าที่ดูส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบไม้ซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ
ก็พูดถึงธรรมชาตินะฮะ
ครับ
การออกแบบอะไรก็ตามที่ใช้ทำให้เกิดขยะน้อยลง
ครับผม
หรือออกแบบโดยที่ไม่เหลือเศษ
ออกแบบโดยที่ไม่เหลือเศษมันไม่ใช่แบบอาหารที่แบบอันนี้เหลือเศษไปทำอย่างอื่นได้ผมว่าการออกแบบโดยที่ไม่เหลือเศษมันยากมากคือมันต้องคิดยังไงฮะ
มันก็เหมือนว่าถ้าเรามีไม้หนึ่งต้นเนี่ย
ฮะ
เราต้องใช้ ทุกส่วนของมันให้คุ้มค่าไงในการไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์หนึ่งตัวปีกไม้เศษไม้ที่มันเกิดขึ้นจากการตัดชิ้นส่วนต่างๆก็ไปเกิดประโยชน์ได้
ครับผม
Eco Market ก็คือตอนนี้คือการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่รักสิ่งแวดล้อมดีไซเนอร์
อ๋อเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีพี่ท็อปมีพี่หลายๆคนใช่ไหมฮะมารวมตัวกัน
ใช่มีดีไซเนอร์หลายคนหลายแบรนด์ทั้ง 20 กว่าแบรนด์เนี่ยครับมารวมตัวกันในงานนี้แล้วก็เอา
ครับผม
Product ที่พูดถึงที่ออกแบบโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมใช้วัสดุทดแทนในการออกแบบ
อืม
วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสีที่ใช้เป็นสีที่ขั้นตอนผลิตเนี่ยไม่เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนั้น
ครับผมจริงๆแล้วผมว่าจริงๆแล้วคำว่า Eco เนี่ยหรือว่าคอนเซปต์ที่จัดขึ้นเนี่ย คืออยากจะช่วยโลกซะมากกว่า
ใช่ให้คุณให้คำนึงถึงโลกไม่ว่าเราจะใช่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามใช้ของสักชิ้นหนึ่งจะทิ้งขยะก็ตามหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยให้คำนึงถึงโลกด้วย
ใช่ เกิดประโยชน์มากที่สุด ครับผมและนอกจากที่มีดีไซเนอร์มารวมตัวกันโอ้โห20กว่าแบรนด์เห็นบอกว่ามีการเวิร์กช็อปด้วยเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับอะไรครับพี่
ใช่ ใช่ฮะก็เป็นเวิร์กช็อปของพี่นี่แหละ
อ่า
แล้วก็หลายๆคนในกลุ่ม
แต่แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยมาอยู่กับพี่เต้าหู้พี่เต้าหู้เนี่ยถือว่าเป็นกูรูทางด้าน DIY
ใช่แล้ว
จริงๆแล้วคนรู้จักพี่จากผลงานชิ้นไหนเป็นหลักก่อนนั้น
ตอนน้ำท่วมนี่แหละฮะที่เขามีเรื่องส้วมฉุกเฉินขึ้นมาจำได้ไหม
ใช่
น้ำท่วมแล้วทุกคนขาดส้วมมากเลยจะทำยังไงให้ของใกล้ตัวมันกลายเป็นส้วมได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยถูกเชิญจากช่องทีวีไทย
ฮะ ครับผม
PBS เขาเชิญให้เราไปคิดว่าจะทำยังไงดีส้วมฉุกเฉินเนี่ยเราก็เลยคิดถึงกล่องกระดาษลังกระดาษเอามาซ้อนๆกันให้มันเกิดความแข็งแรง
อืม ครับผม
เอา ฝาชักโครกที่เราส้วมเราใช้ไม่ได้แต่เราถอดฝาชักโครกมาได้
หรือว่ามันอาจจะแตกไปแล้วอะไรเงี้ย อ๋ออ๋ออ๋อ
มาวางเอาถุงพลาสติกหุ้มก็กลายเป็นส้วมฉุกเฉินได้จะย้ายไปไหนก็ได้น้ำท่วมก็ยกหนีขึ้นไปบนชั้นนู้นชั้นนี้
ฮะ จริงๆคำว่า DIY มันคือ do it by yourself มันจำเป็นว่าของทุกอย่างมันต้องมาจากรอบตัวเราไหมฮะหรือว่าไปซื้อมาก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้
เริ่มต้นจากการหยิบของใกล้ๆตัวฮะ
ฮะ
ขวดพลาสติกที่อยู่ถังขยะ ลังกระดาษที่มีอยู่ต้นไม้ที่ล้มที่ตายอยู่หน้าบ้านแล้วต่างๆของใกล้ๆตัวเรามองให้มันเกิดเป็นประโยชน์อย่าไปมองว่าเป็นขยะ
ฮะ
เพราะจริงๆมันก็คือวัสดุถูกป่ะ
อ๋อ ครับผม
การที่เรามองเป็นวัสดุปุ๊บมันก็จะมีประโยชน์ในการที่จะมาทำอย่างอื่นต่อ
ต่อยอดกันไปพลิกแพลงอาจจะเป็นของที่เขาเป็นอยู่แล้วเอามาประกอบใหม่ให้เป็นของที่ดีขึ้นก็ได้หรือว่าเปลี่ยน่ชิ้นงานไปเลยก็ได้
ใช่ ใช ใช่แต่ขอให้คุณต้องทำด้วยตัวเองฮะ
ครับผม
ไม่ได้ไปซื้อมานั่นคือหัวใจของ do it yourself
แล้วก็ต้องใช้เงินให้น้อยที่สุดคือของบางอย่างต้องซื้อมาเช่นของตกแต่งอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกัน
ใช่อาจจะมีของใหม่ด้วยผสมกับของเก่าด้วยแต่ทำออกมาแล้วได้ประโยชน์ที่มันคุ้มค่ากว่าเดิม
แสดงว่าคำว่า DIY เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควร
ใช่
ตามความหมายทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลย
ใช่แล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยในรายการของเรา iStudio by TrueMove H 3G Plus อยู่กับคำว่า Guru DIY อยากลองของนิดนึง
อันเหรอมาเลยลองดู
iStudio ข้างนอกมีแบบ iPhone iPad อะไรแบบนี้
อ่าใช่ไหม
ผมเนี่ยประสบปัญหาหนึ่งบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นเวลาไปทำงานมักจะ หาปลั๊กไม่ค่อยได้หรือว่าหาได้เนี่ยปลั๊กจะอยู่ในจุดที่เรียพื้นไม่ก็สูงขึ้นไปเลยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่เหมาะสมกับเราผมอยากจะให้พี่ออกแบบ
สู สูงไป
ที่ ชาร์จ iPhone ที่สามารถดูแล iPhone ของผม ไม่ให้เลอะเทอะได้ด้วย
อ่าเดี๋ยวจัดให้เลย
จริงเหรอ
อืม
มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอพี่ในการที่จะคิดอะไรออกมาอย่างเงี้ยเอาอุปกรณ์จากในบูธของเราเนี่ยแหละ
แถวแถวเนี้ยไปเดินเก็บมาเลยก็ได้
ไม้เมยอะไรได้หมดเลยหรือว่าเป็นได้อะไร
เป็นกระป๋องถังพลาสติกอะไรต่างๆได้เลย
ได้ไหม จริงเหรอ
เออเอามาดิ
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้พี่เต้าหู้ไปเตรียมของเดี๋ยวเรารอดูอย่างเดียวครับ <laughs> สบาย สิ่งที่ผมหามาให้พี่ได้คือสายชาร์จ
นะฮะ
กับโทรศัพท์ของผมครับ
ไม่ลงทุนเลยนะ
<laughs> หยิบจากกระเป๋าขึ้นมาเลยส่วนอันนี้ของพี่ไปหามาแล้ว
ของพี่หามาก็หาแถวๆนี้เหมือนกันไม่ลงทุนเหมือนกัน
ครับ <laughs> มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ก็เป็นพวกถ้วยขนมถ้วยข้าวแถวนี้แหละฮะ
แล้วก็มีอันนี้เป็นโรตีสายไหมแหละฮะ
ไม่ใช่ไหมพรมแล้วก็พวกเชือกที่เราผูกกันในงานเนี่ยนะฮะ
ครับผมก็ไปหยิบมาเพื่อที่จะออกแบบที่วาง iPhone แล้วก็สามารถชาร์จได้ด้วย
ใช่แล้ว ใช่แล้วให้สวยด้วย
ลงมือเลยไหม
ได้เลยมา
ได้เลย
ต้องช่วยผมด้วยนะ
ได้เลยพี่จะให้ผมทำอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยบอก
ครับผม
ก่อนอื่นครับผมคิดถึงว่าไอตัวภาชนะแบบเนี้ย
อือฮึ
มันก็เป็นที่วางมือถือได้ถูกป่ะ
ใช่ใช่ เออดีนะเพราะว่าถ้าจมลงไปเลยเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเมื่อกี้ใครโทรมาหรืออะไรอย่างงี้หยิบยาก
เสร็จ ใช่ เสร็จแล้วฮะ
เฮ้ย เออทีมงานครับ
ไม่ใช่
หาผิดคนหรือเปล่าฮะ <laughs> เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ต้องมีที่ชาร์จมือถือด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
ลองดู
อย่าบอกว่าพี่จะเจาะรูเล็กๆตรงนี้แล้วก็เสียบไฟ
อย่างนี้ฮะก็เมื่อกี้เห็นบอกให้โจทย์พี่มาว่าต้องดูแลมือถือของเราได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เวลาเราไปเสียบปลั๊กธรรมดาเนี่ยไปทิ้งเอาไว้เราก็เอามือถือ เสียบเอาไว้แล้วก็มือถือวางกับพื้น
ใช่
หมามาฉี่คนเดินมาเหยียบบ้าง
อันเนี้ยประสบการณ์ตรงของผมเลยคือผมไปถ่ายหนังพี่ที่บ้านร้างแห่งหนึ่งแล้วผมก็ฝากชาร์จไว้กับพี่ฝ่ายเสียงแล้วก็วางมือถือไว้กับพื้น
ฮะ
เดินไปถ่ายซีนเดียวกลับมาเกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์ผมรู้ไหมฮะ โทรศัพท์ผมขาวหมดเลยครับฝุ่นจากบ้านร้างอันนั้นเต็มโทรศัพท์ผมไปหมดเลย
แต่ปัญหานั้นจะไม่เกิดขึ้นกับน็อตต่อไปแล้ว
ครับผม
ด้วย DIY ชิ้นนี้ฮะ
โอ้
คือพี่จะออกแบบคือเราจะเจาะรูตรงนี้2รูเพื่อที่จะเอาตัวสายชาร์จเนี่ยเสียบเข้าไปในนี้
อ่าฮะ จิ้มเข้าไป
มันก็จะกลายเป็นเขี้ยวโผล่ออกมา
ครับผม
พอเป็นเขี้ยวปุ๊บเราก็เอานี้ไปเสียบกับปลั๊ก
ฮะ
มันก็จะกลายเป็น ที่วางมือถือลอยๆอยู่กับตรงปลั๊กที่เราเสียบไว้
มีคำถามครับกับไฟฟ้ากับพลาสติกมันเวลามันโดนมันจะไม่ละลายเหรอพี่
อ๋อไม่มีปัญหาครับมันไม่ได้ความร้อนไม่ได้เกิดขึ้นจากตรงนี้นะ
อ้าวเหรอเกิดจากตรงไหนครับ
ที่เราเห็นไอ้พวกหลอดไฟที่มันร้อนๆอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดจากขดลวดความร้อนที่มันทำให้เกิดแสงสว่างไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้เลยอ่ะ
ฮะฮะฮะ อ๋อแต่อันนี้เนี่ยเขาทำวิธีป้องกันมาแล้วเพื่อไม่ให้มันร้อนเวลาที่เราจะทำ
ใช่ไม่ต้องห่วงครับ
DIY หรือว่าอะไรต่างๆนานา
ต้องศึกษา
ทุกอย่างมันเกิดจากรอบตัวเราเราต้องศึกษาต้องมีความรู้เกี่ยวเรื่องพวกนี้ด้วย
ใช่ศึกษา ใช่ศึกษาดูแล้วก็ดูจากความถนัดของเราฮะเราสนใจเรื่องอะไรของพี่ฮู้เองอาจจะสนใจเรื่องของการต่อไฟการอะไรต่างๆก็จะมีความรู้เรื่องตรงนี้
อ่ะอย่างนั้นพูดถึงเรื่องของสไตล์เลยดีกว่า
ใช่
สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันสไตล์ของพี่เวลาทำ DIY do it yourself
ใช่แล้ว
มันเป็นยังไงครับ
สไตล์พี่ก็คือพี่พยายามมองอะไรใกล้ๆตัวแล้วมาทำเป็น งานประดิษฐ์กลายเป็นของใช้ที่เกิดประโยชน์ขึ้นโดยที่แบบไม่พยายามไปปรุงแต่งอะไรมากหรือว่าต้องไปเสียเงินเพิ่มเติมกับมันนะฮะอย่างกระป๋องตัวเนี้ยเปล่าๆแล้วก็ใช้ความสวยของมันเลยรูปทรงของมันเลย
ฮะ ฮะ
อาจจะมีอะไรมาตกแต่งนิดหน่อย
อาจ
ไม่ต้องมาพ่นสีอะไรให้มันเปลืองเงินมากให้ความงามมันอยู่ที่ตัววัสดุของมันเอง
เข้าใจแล้วชอบที่เขาสวยอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วไม่อยาก่ให้เขาผิดจากธรรมชาติของเขาบ้างอย่างนี้ทำ
ใช ถูกบดบัง ใช่
DIY มานานยังครับพี่
ผมทำมาเป็น10 ปีแล้วฮะตั้งแต่เรียนจบมาของพี่จบทางด้าน Interior Design มานะ
ก็จริงๆ interior มันก็จะนั่งแบบตกแต่งภายใน
ใช่ใช่
อะไรประมาณนี้แต่
มันก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยแหละที่ทำให้เราทำงาน DIY ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งบ้านทุกๆคนจะมีความเป็น DIY ของตัวเองอยู่นะจริงๆน็อตก็อาจจะมีการแต่งตัวก็ตามก็อาจจะเป็น
ครับพี่ ฮะ
DIY ของตัวเองก็ได้ทำนู่นประดับนี่เอง
คือทุกวันนี้เนี่ยยังทำอะไรที่เกี่ยวกับ interior อยู่ป่ะครับหรือว่ามาทางด้านนี้เลย
ทำอยู่ครับเพราะตอนนี้ผมก็เป็นอาจารย์สอน Interior Design ที่ศิลปากรด้วย
เคยทำ DIY อะไรที่รู้สึกว่า โหมันต้องคิดมันต้องยากเหลือเกินเคยไหมฮะ
มันก็ทุกชิ้นนะเราต้องคิดตลอดนะว่าเราจะดัดแปลงวัสดุที่มันมีอยู่เนี่ยให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไงใช่ไหม
คอนเซปต์ เคยแล้วถ้าสมมติว่าคิดไม่ออกทำไงพี่
search อากูเข้าไปอากู Google เข้าไปพิมพ์
อ่า Google
DIY เข้าไปอยากรู้อะไรมันจะมีเป็นภาพเป็นอะไรต่างๆมาแล้วเราก็ adapt ความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาทำเป็นของจาก
อืม เอาตรงนั้นเป็น inspire เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ค่อยมาตกแต่งคิดแตกต่างเพิ่มเติมอะไรก็ว่ากันไปเออดีจังเลยอ่ะมันดูเป็นแบบ
ใช่ จากของใกล้ๆตัวของเรา ใช่ ใช่ใช่
อะไรที่ใกล้ตัวมากๆแล้วก็สามารถทำของชิ้นนั้นให้เกิดประโยชน์อะไรใหม่ๆขึ้นมาได้อีก
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อันนี้ถือว่าจะเสร็จแล้ว
อันนี้ถือว่าด้วยฟังก์ชันมันเสร็จแล้วฮะคุณสามารถที่จะเอาตัวนี้ไปเสียบกับปลั๊ก
ฮะ
ที่ลอยๆแล้วก็กลายเป็นมันก็จะแขวนอยู่บนนี้ได้
แขวนอยู่ได้
ด้วยน้ำหนักของตัวนี้ที่มัน
มันยาวออกมามีก้าน
ยึดอยู่ ใช่ใช่แต่ยังไม่จบแค่นี้ฮะ
ครับผม
เราอุตส่าห์ไปหาเชือกอะไรพวกนี้มาแล้ว
อ่ะฮะ
นี่แหละเราต้องเป็นหน้าที่ของน็อตแล้วต้องมาช่วยกันทำใช่
ตกแต่ง ตกแต่งเชือก
อืม
แล้วแต่งเป็นริ้วๆลงมาไหม
ใช่แล้วฮะแต่แนะนำนิดนึงก็คือเอาง่ายๆเอาเป็น
<laughs>
ผมใช้เทปสองหน้านะฮะติด
เฮ้ยเอางี้เลยเหรอพี่
แล้วเราก็พันไปเรื่อยมันก็ยึดติดอยู่ไง
เออมันง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าเนี่ย ตอนแรกเนี่ยน้องกำลังจะถามพี่เต้าหู้เหมือนกันว่าอ้าวพี่อย่างนี้เราต้องทากาวไว้กับเอออะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่เลยอ่ะใช้กระดาษกาวสองหน้าแบบบางๆแบบเนี้ยครับแปะลงไป
กาวเยอะไหมอะไร ใช่
แล้วก็ใช้อันนี้ รูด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 ไปเลย
เดี๋ยวน็อตลองทำดูนะครับ
ได้พี่
ค่อยๆหมุนม้วนไปเรื่อยใช่ใช่อ่ะ
มันต้อง ค่อยๆดึงไปเรื่อยๆในระหว่างที่น็อตทำพี่เต้าหู้อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับ DIY หรือว่าเป็นสิ่งที่ คนอื่นเขาไม่ได้รู้สึกหรือว่าไม่ได้คิดเหมือน
ก็มีคำถามเยอะครับหลายคนที่บอกว่าเอ๊ะตัวเองจะทำงานประดิษฐ์แบบนี้ได้ไหมมันยากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะจะบอกว่าไม่ได้ยากเลยผมเองก็เริ่มต้นจาก
ฮะ
ที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก่อนเหมือนกันแต่
ฮะ
ขอให้คุณเริ่มต้นจากการแบบมองอะไรใกล้ๆตัวง่ายๆที่คุณถนัดนะฮะอย่างบางคนถนัดที่จะถักเปียเอาเชือกมาถักเป็นเปียเป็นสร้อยข้อมือ
อ่า ครับ
ลองคิดต่อซิว่าจากสร้อยข้อมือนี้จะถักเปียไงให้มันได้รูปทรงใหม่ๆแปลกๆถักจนกลายเป็นตุ๊กตากลมๆขึ้นมาเป็นอะไรต่างๆ
ครับ
แล้วก็พยายามดูไอเดียต่างๆจาก หนังสือนี่ก็มีเยอะจากอินเทอร์เน็ตต่างๆมันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะเวลาที่เราทำอะไรด้วยตัวเองอะฮะการที่ซื้อมันง่ายไงแต่ว่าการที่แบบเอาของที่ไม่คิดว่ามันจะเป็นมีประโยชน์เนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยมันเป็นความสุขของผมอย่างหนึ่ง
ครับผม
แล้วไปเวลาเด็กๆไปอวดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าทำอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเลยเหรอหรือว่า
โอ้ทำตั้งแต่เด็กแล้วฮะ
เหรอครับ
เด็กๆจะมีอะไรประหลาดๆฮะกระเป๋าแต่งเองมี สร้อยมีหมวกมีอะไรของตัวเองเอาไป อวดเพื่อนมั่งมีอะไรอย่างเงี้ยก็
แล้วเพื่อนเพื่อนงงไหม
เพื่อนก็งงว่าเราทำอะไร
อะไรอะไรอ่ะฮู้ ฮู้ทำไร
อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นความเป็นเสน่ห์ของเราฮะแล้วเป็นทำให้เรา เป็นจนถึงทุกวันนี้ได้
ครับผม
อย่าไปกลัวความแตกต่าง แต่ว่าให้เรามีจุดยืนแล้วเราก็ทำในสิ่งที่เราสนใจ
ผมชอบคำนี้เหมือนกันเนอะเพราะว่าเด็กๆหรือว่าคนปกติจะทั่วๆไปเนี่ยก็จะกลัว
ต่อไป
ว่าเฮ้ยเราต่างจากคนอื่นน่ะ
ใช่ใช่
คนอื่นใช้สีขาวหมดเลยอ่ะทำไมเราต้องใช้เรามีสีดำอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
อย่าไปกลัวตรงนั้นเราต้องภูมิใจกับตรงนั้นแล้วก็ทำตรงนั้นน่ะ
ใช่ ใช่แล้ว ให้ดีที่สุด
ให้มัน ให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นจุดเด่นของตัวของเราเอง
ใช่ ใช่แล้ว
เนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายๆเลยนะครับผมเอางี้ดีกว่าตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาดูกันว่า ทุกอย่างเมื่อมันเสร็จสิ้นออกมาโดยสมบูรณ์แบบแล้ว
อืม
มันจะออกมาในรูปลักษณ์ลักษณะแบบไหน
แบบไหนใช้งานยังไง
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
ครับผม
โอ้ย iOS 7 Fever วันนี้ยังไม่จบค่ะ IT Friends กับซีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์ 2 ตัวที่เด่นๆ ใน iOS 7 นะคะ หนึ่งในสิ่งที่คุณอยากรู้ก็คือกล้องว่ากล้องที่มากับตัวเครื่องเนี่ย แอปพลิเคชันของกล้องมันจะดีขึ้นได้ยังไง และอย่างที่ 2 ก็คือ Safari เราจะสามารถท่องเว็บได้แบบ Apple เขาทำได้ยังไง ฟีเจอร์อีกตัวที่ปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจนเลยก็คือกล้องถ่ายรูป iOS 7 ได้เพิ่มฟิลเตอร์ 9 แบบ โดยจะใส่ฟิลเตอร์ก่อนถ่าย หรือถ่ายแล้วค่อยใส่ก็ได้ และยังได้เพิ่มหมวดการถ่ายภาพแบบใหม่นั่นก็คือ Square โดยเป็นการ crop ภาพให้อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางทำให้ง่ายในการแชร์รูปในแอป ต่อมาเป็นเรื่องของ Photos ซึ่งการออกแบบใหม่เหมาะกับคนชอบถ่ายภาพเยอะๆ แหมเหมาะกับซีเลยก็ว่าได้นะ เราสามารถตั้งชื่ออัลบั้มใส่รายละเอียดสถานที่ หรือเลือกดูภาพแบบรายปีก็ได้ อีกอย่างที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือ Safari ค่ะ เมื่อ iOS 7 ออกแบบใหม่มาเรียบง่ายมากกว่าเดิม มี interface ที่สบายตามากขึ้น Search ชื่อเว็บไซต์จะเป็นการเดาชื่อเว็บให้อัตโนมัติ ไม่ต้องพิมพ์ชื่อเว็บเต็มๆ ส่วนแท็บแต่ละแท็บจะเลื่อนขึ้นจากบนลงล่าง ล่างขึ้นบน ซึ่งออกแบบได้น่าใช้งานมากเลยนะ โหหลายคนคงบอกว่าน่าอัพมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ ก็ใจเย็น ๆ ก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวนี้เป็นรุ่นทดสอบนะคะ ก็เลยสามารถอัพ iOS 7 ได้ แต่ว่าคนที่เป็น user ทั่วไปไม่ต้องใจร้อนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางร้าน iStudio by Copperwire สาขา Digital Gateway ที่ทำให้การถ่ายทำเป็นไปอย่างราบรื่นกับสถานที่น่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วคนที่มีคำถามมีข้อสงสัยอะไรเดินไปถามได้ที่ IT Friends ได้ที่ True Shop ทุกสาขานะคะ กลับมาติดตาม IT Friends กับซีได้เป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปทดสอบ iOS 7 กับฟีเจอร์เด็ดๆก่อนไปละ บ๊ายบาย
เสร็จแววเนี่ย
นี่ไม่เลวไม่เลวเลย
ไม่เลว not bad
แล้วระหว่างที่น็อตไปทำพี่ก็ทำของพี่ได้อีก3-4ชิ้นเลย
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอพี่มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอไม่หรอกเป็นไอเดียอยู่แล้วมันเริ่มต้นแค่หมุ่นหมุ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 นอย่างเดียว
ใช ใช่อยากจะให้ดูว่านอกจากการพันธรรมดาหรือยุ่งๆอย่างเงี้ยก็มีวิธีอื่นด้วยเอาสองเส้นมาบิดเกลียวแล้วก็พันก็กลายเป็นลายสวยๆได้เศษผ้าลูกไม้ต่างๆที่เราเก็บหาแถวเนี้ยแล้วก็มาพันได้
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
เป็นลวดลายต่างๆนะครับ
ครับผมจริงๆแล้วเขาบอกว่าการทำ DIY ออกมาในแบบนี้เนี่ยต่างๆในแบบต่างๆแบบนี้เนี่ย่สะท้อนถึงความคิดของแต่ละคนได้ด้วยเหรอพี่
ใช ได้สิฮะเลือกการใช้สีหรือว่าการเลือกผ้าลูกไม้อะไรมาอย่างเงี้ยยังมีอีกอันนึงถ้าเป็นกระป๋องใส่น้ำ
ฮะ ฮะ
เราก็ตัดให้กลายเป็นหูอย่างนี้ก็ได้ฮะ
ฮะเป็นเหมือนเก้าอี้เนาะแต่มีตูดเก้าอี้มีตูด
เออ จินตนาการเขาซับซ้อนมากเหมือนเก้าอี้ได้แต่เราก็เป็นที่วางมือถือเหมือนกันนี่แหละฮะเสียบเข้าไปแล้วก็ตัวที่ชาร์จแล้วก็มาแขวนไว้ตรงนี้ได้ได้
เอ้ามันเหมือนเก้าอี้มีที่พิงไง อ๋อ ได้ไหมได้ไหมถ้าน็อตจะลองเสียบอย่างนี้นะพี่
ลองดูได้
ตึ๊ด ตึ๊ด
แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วแขวนอย่างนี้
อ๋อมันก็จะเป็นที่เกี่ยวให้อีกทีด้วย
ใช่มันก็ไม่ตก
เออจริงด้วยดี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 อย่างนี้ความสำคัญของ
อ่า
DIY จริงๆแล้วคืออะไรครับพี่
จริงๆ DIY มันสำคัญมากกว่าแค่ทำของประดิษฐ์อยู่กับบ้านนะ
อืม
มันสามารถต่อยอดไปเป็นอาชีพได้
ครับผม
มีเงินรายได้ให้กับชุมชนก็ได้การเป็นโอท็อปต่างๆให้กับชุมชนได้
ฮะ ครับผม
จากชุมชนเราเหลือพอเราพอกินพอใช้แล้วเราก็ทำให้กับสังคมก็ได้
ฮะ
ยังมีหลายโครงการนะครับที่เขารณรงค์ให้เอาวัสดุเหลือใช้เนี่ยมาทำเป็น ของประดิษฐ์เป็นโคมไฟ
ครับผม
เป็นหนังสือเป็นของแต่งบ้านต่างๆแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาช่วยกับชุมชน
ครับผม
รวมไปถึงว่าเดี๋ยวนี้โครงการหลายๆตัวเขาก็จะมีการเอาวัสดุเหลือใช้เนี่ยมาทำเป็นหลังคา
อ๋อ
เคยเห็นไหมที่เป็นหลังคาสีเขียวที่เขาเอาจากกล่องนมต่างๆมาบดรวมแล้วก็กลายเป็นหลังคา
แข็งๆครับ
แผ่นหลังคาเขาก็เอาไปให้กับชุมชนให้กับ
ครับผม
คนที่ไม่มีบ้านอยู่
ผมเข้าใจแล้วสิ่งที่พี่เต้าหู้กำลังจะบอกก็คืออย่ามองแค่ว่า DIY เนี่ยมันคือของทำเล่นๆหรือว่าเป็นข่องที่ใกล้ตัวธรรมดาที่เรามองข้ามไป
ใช ใช่
จริงๆแล้วของเหล่านี้เนี่ยสามารถจะทำมาเป็นอาชีพหรือว่าพัฒนาต่อยอดให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีต่อในสังคมในมนุษย์อนาคตได้เลย
ใช่เป็นการช่วยเหลือสังคมได้เลย
พี่เต้าหู้ครับฝากอะไรถึงน้องๆที่วันนี้เนี่ยเขาได้ดูรายการของเราหน่อยแล้วก็ตอนนี้เขาแน่นอนว่าอาจจะ
อืม มีไอเดียแล้วเออ
อยาก มีไอเดียอยากทำ DIY คันไม้คันมือแล้วเชิญครับ
ใช่ ก็สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นนะฮะอย่าไปกลัวเริ่มต้นทำเลยทำลองผิดลองถูกนี่แหละจุดเริ่มต้นขอให้เริ่มแล้วก็เราจะรู้เทคนิคในการทำอย่างน็อตเนี่ยเริ่มต้นก็
ฮะ ผมไม่รู้จริงๆใช่ผมไม่รู้จริง
กลัวๆ พอทำเริ่มสนุกอ่ะพันนู่นพันนี่ใช่ไหมฮะ
ๆฮะ
แล้วเราพัฒนาตัวเองต่อไปได้แล้วเชื่อว่าต่อไปเยาวชนของชาติเนี่ยน่าจะสนใจ DIY แล้วก็มาช่วยกันทำอะไรดีๆให้สังคมกันได้อีกเยอะเลยครับ
นะครับผมจริงๆแล้วผมว่า DIY มันหรือว่าศิลปะทุกอย่างมันไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกอะไรเลยอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราพอใจในแบบไหนมากกว่าและอยากจะให้มันเป็นอะไรและนั่นคือของของเราที่เราทำขึ้นมาเองมันไม่มีซ้ำใครอยู่แล้ว
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่ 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 ใช่แหละ
สุดท้ายครับพี่เต้าหู้ครับความหมายของคำว่า iStudio ของพี่เนี่ยคืออะไรครับ
อืม ถ้าที่ผมคิดได้นะฮะ iStudio มันหมายถึงว่า เป็นสตูดิโอส่วนตัว
อืม
ใช่ไหมสตูดิโอในความคิดของผมเนี่ยคือเรื่องของความคิด
ครับ
ความครีเอทีฟอยากให้ทุกคนมี iStudio ของตัวเองเป็นเรื่องของความคิดจินตนาการแล้วก็ความกล้าที่จะคิดให้ต่างจากคนอื่นเป็นตัวของตัวเองอะครับ
อือฮึ อ่าฮะ ครับ อืม ครับผมเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเพราะว่า
ใช่
ตัวของตัวเองเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่ยูนิคที่สุดแล้วแล้วก็เจ๋งที่สุดแล้ว
ใช่ไม่มีใครมาลอกได้ใช่
อีกหนึ่งอย่างถ้าวันนี้เนี่ยเรากลับบ้านไปแบบเฮ้ยมันไม่มีคอนแทคกันหรือว่ามันจะติดตามผลงานของพี่เนี่ยมันจะไม่ได้ฝากหน่อยครับพี่
เออ ก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ DIY
ครับพี่
แบบเนี้ยแบบวันเนี้ยนะฮะหรือว่ามีคำถามหรือว่าอยากจะมีเอาไอเดีย DIY ตัวเองมาแชร์ได้เนี่ย
ฮะ
ตอนนี้ผมมี Facebook ที่เป็นหน้าเพจของตัวเองอยู่ที่ชื่อว่าแฟนเพจใช่ที่ชื่อว่า
แฟนเพจ
Who DIY ครับ
ครับ
HOO แล้วก็ DIY
ฮู้ DIY
DIY
ดีดีดี
เข้าไปพูดคุยกันได้ฮะตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่เยอะพอสมควรแล้ว 5,000 กว่าคนแล้ว
ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของพี่เต้าหู้ด้วยละกันนะฮะรวมไปถึงใครที่อยากจะแบบเข้าไปพูดคุยหรือว่ามีความคิดดีๆหรือว่าอยากจะหาความคิดดีๆจากพี่เต้าหู้เข้าไปพูดคุยกันใน
อืม ใช่เข้าไปเจอกันได้นะเลย
ฮู้
DIY ฮะ
ได้เลยครับผม <laughs> วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับพี่เต้าหู้นะฮะที่มาทำอุปกรณ์ DIY เป็นที่ชาร์จมือถือทำให้มือถือนอนไม่เลอะฝุ่นอีกต่อไป
ใช่ ใช่แล้ว
ขอบคุณมากๆครับพี่ครับขอบคุณครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวทำงานต่อใช่ไหม
เออยังไม่เสร็จเลย
สู้เขานะพี่เพราะดู
ช่วยช่วยพี่ด้วย
เอาเหรอ
ไปยกโต๊ะกัน
ได้เดี๋ยวยกโต๊ะให้นะฮะแล้วก็ติดตามด้วยสำหรับรายการของเรานะฮะติดตามย้อนหลังได้ที่ www.facebook.com/istudiotv Instagram มีเหมือนกัน iStudio TV เข้าไปกดไลค์เข้าไป Follow กันได้เลย หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สัปดาห์หน้าเจอกับน็อตได้ใหม่ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ